สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ขอโทษนะครับ ตอนปี หกสอง เนี่ยรวมกันตั้งหลายพรรคได้แค่ สิบห้า ล้านเสียง ปี หกหก เนี่ยพรรคก้าวไกลพรรคเดียวก็ล่อไป สิบสี่ ล้านเสียงแล้วครับ แล้วสวบางท่านเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมคนด่าเขาเยอะจัง ก็จะไม่ให้ด่าได้ไงครับ เพราะว่าคุณกลับกลอกแล้วก็สองมาตรฐาน ยังไม่รวมว่า ห้า ปีของคุณเนี่ยใช้เงินภาษีประชาชนไปเป็นพันๆล้านนะครับ ทำไมสวต้องยกมือให้กับคุณพิธา ผมกำลังพูดถึงสวบางท่านนะครับ เพราะผมรู้ว่ามีสวหลายท่านที่เตรียมอยู่แล้วครับ ที่จะยกมือให้กับคุณพิธา แต่คลิปนี้เนี่ยเพื่อสวบางท่านที่ยังไม่แน่ใจว่าคุณจะยกมือให้หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเรียบง่ายมากเลยครับ แค่คุณอย่าสองมาตรฐาน ตอนปี หกสอง นั้นคุณบอกว่า เราต้องยกมือให้กับคนที่ได้รับเสียงจากประชาชนมากที่สุด ซึ่งในปี หกสอง เนี่ยมีคนเลือกพลเอกประยุทธ์นะครับ เพียงแค่ แปด ล้านเสียง น้อยกว่า สิบสี่ ล้านเสียงตั้งเยอะ ตอนนั้นเนี่ยคุณก็พูดด้วยความมั่นใจเลยครับว่า ก็นี่ไงคนเลือกมากกว่าตั้งเยอะ ไม่ยกมือให้ได้อย่างไร มีหนำซ้ำเมื่อรวมกับเสียงพรรคร่วมเนี่ยรวมได้ตั้ง สิบห้า ล้านเสียง นี่คือมติมหาชน เราต้องยกมือให้ ขอโทษนะครับ ตอนปี หกสอง เนี่ยรวมกันตั้งหลายพรรคได้แค่ สิบห้า ล้านเสียง ปี หกหก เนี่ยพรรคก้าวไกลพรรคเดียวก็ล่อไป สิบสี่ ล้านเสียงแล้วครับ รวมกับเพื่อไทยและอื่นๆเนี่ยล่อไปเกือบ ยี่สิบหก ล้านเสียงครับ เผื่อสวบางท่านลืมไปแล้ว แล้วสวบางท่านเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมคนด่าเขาเยอะจัง ก็จะไม่ให้ด่าได้ไงครับ เพราะว่าคุณกลับกลอกแล้วก็สองมาตรฐาน ยังไม่รวมว่า ห้า ปีของคุณเนี่ยใช้เงินภาษีประชาชนไปเป็นพันๆล้านนะครับ ต่อมาข้อที่สองครับ สวบางท่านก็จะอ้างเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งจริงๆท่านเนี่ยก็รู้ดีอยู่เต็มอกครับว่าอ้างไม่ได้ครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขาเอาออกจาก เอ็ม โอ ยู ไปแล้ว เขาถอยคุณแล้วนะครับ ข้อสองคือกว่าจะผ่านกฎหมายได้มันต้องเข้าสภา และก็ไม่ได้ผ่านกันง่ายๆด้วย โดยเฉพาะมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ครับ คุณก็รู้ดีครับว่าโอกาสที่มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยจะผ่านได้แทบไม่มีเลยครับ เพราะในบรรดา แปด พรรคร่วมเนี่ยมีแค่ สอง พรรคเท่านั้นเองนะครับ ที่เห็นด้วยว่าควรจะแก้ไข ก็คือก้าวไกลและก็ท่านเสรีพิสุทธิ์ครับ อีก หก พรรคที่เหลือนี่คือเงียบ บางพรรคออกมาประกาศด้วยซ้ำว่าไม่เห็นด้วยนะกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นแค่สภาล่างก็คือแค่เฉพาะสสเนี่ยโอกาสผ่านก็แทบไม่มีอยู่แล้วครับ และแม้ว่ามันไปถึงสภาสูงจริงๆ เหล่าสวก็สามารถที่จะปัดตกได้อีกครับ ก็คือพวกท่านนั่นแหละครับยังมีโอกาสปัดตกได้อีก เพราะฉะนั้นทั้งสวและสสบางท่านนะครับหยุดอ้างมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ แต่ท่านไหนๆจะคุยเรื่องกฎหมายนะครับ ทำไมตอนปีหกสองคุณยกมือให้กับคนที่ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสาม ปฏิวัติรัฐประหารนั้นเป็นกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสาม มาตราหนึ่งหนึ่งสามนี่เขียนไว้ชัดเจนครับ ว่าคนที่ล้มล้างรัฐบาลแก้ไขรัฐธรรมนูญคือกบฏครับ โทษคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ท่านอ้างเนี่ย ต้องไปผ่านทั้งสภาล่างและสภาสูงซึ่งโอกาสแทบเป็นไปไม่ได้เลยท่านก็รู้ครับ แต่ที่คนที่ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสาม ปฏิวัติรัฐประหารเข้ามาดันยกมือให้ ข้อสามสุดท้ายท่านสวก็จะหมดหน้าที่นะครับในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีสองห้าหกเจ็ด พอพวกท่านหมดอำนาจแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมีสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงอีกต่อไป และแปดพรรคร่วมซึ่งมีเสียงมากถึงสามร้อยสิบสองเสียงก็จะชนะอยู่ดีครับ ท่านเหลือเวลาทำงานแค่สิบเดือนครับ หนึ่งใน option ที่หลายคนเสนอนะครับก็คือให้เสนอชื่อคุณพิธานี่แหละไปเรื่อยๆครับ เสนอทุกสองสัปดาห์หรือว่าเสนอทุกเดือนก็ได้ ไปตลอดสิบเดือนเลยครับจนพวกท่านหมดอำนาจครับ เพราะว่าเราทนของเก่ามาได้ตั้งเก้าปี ของเก่าที่วงเล็บนะครับไม่ได้มีความชอบธรรมใดๆเลย เรายังทนได้เก้าปีเลยครับทำไมแค่สิบเดือนเราจะทนไม่ได้ และต่อให้ท่านเนี่ยไม่ยกมือนะครับตลอดสิบเดือนเลยนะ คิดว่าระหว่างสิบเดือนนี้เขาว่าใครครับ สามร้อยสิบสองเสียงที่มาจากประชาชนยี่สิบหกล้านคน หรือสองร้อยห้าสิบคนที่มีคนเลือกศูนย์คน เสนอชื่อคุณพิธาไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นแค่หนึ่งใน option นะครับมีอีกหลาย option มากเลย แต่ไม่ว่าจะ option ไหน ฝ่ายประชาธิปไตยก็ชนะอยู่ดีครับ ระหว่างสิบเดือนนี้นะครับอะไรก็ตามที่ขัดกับเสียงส่วนมากยี่สิบหกล้านเสียงโดนด่าหมดครับสวหรือสสที่ไม่ยกมือให้ คนจะจดจำคุณและก็จะลงโทษคุณครับ หรือว่าที่ฝ่ายค้านตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้ พวกท่านก็จะยิ่งสูญพันธุ์เร็วกว่าเดิมครับ สิบสามกคเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่การยกมือให้กับคุณพิธาหรือว่าพรรคก้าวไกลนะครับ แต่พวกท่านทั้งสวและสสทุกท่านนะครับกำลังยกมือให้กับความถูกต้อง กำลังยกมือให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ยกมือให้กับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขครับ สุดท้ายขอฝากว่า เวลาจะเป็นมิตรกับคนที่ทำเพื่อประชาชน และจะเป็นศัตรูกับคนที่ทำร้ายประชาชนเสมอครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ